รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ เจ็ด ที่เรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเปลี่ยนแปลงรอบโลกทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมให้เข้าใจแบบง่ายๆโดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการเมืองของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราต้องยอมรับนะคะว่าเป็นปีเสือดุที่ดุมากจริงๆค่ะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างของการเมืองไทยยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น เจ็ดสิบหก จังหวัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหลังจากที่รอคอยกันมานานเป็นระยะเวลา เก้า ปีนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการตีความวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและบวกรวมไปกับเรื่องของการปรับแก้กฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งหลากหลายเรื่องราวที่เราเฝ้าจับตามองซึ่งก็รวมถึงการที่ประเทศไทยของเรานั้นได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง พอมาถึงปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายฝ่ายรอดูกันนะคะคุณผู้ชมคะว่าสถานการณ์ของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรเพราะถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ประเด็นทางการเมืองเท่านั้นแต่เศรษฐกิจของประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบหลายประการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นจากโควิด สิบเก้า นอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีผลกระทบเรื่องของพลังงานและอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างประเทศแล้วก็มีความขัดแย้งภายในประเทศไทยด้วยดังนั้นณเวลานี้หลายฝ่าย ตั้งความหวังไว้ในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ขอเรียกว่าเป็นปีกระต่ายทองแล้วกันนะคะสถานการณ์ภายในประเทศไทยและทั่วโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ ณเวลานี้เนี่ยเรารอคอยกันอยู่เรากำลังจะมีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งของประเทศไทยจะเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วทำให้เราได้รัฐนาวามานำพาประเทศให้เจริญเติบโตไปข้างหน้าได้มากน้อยขนาดไหนภายใต้ความท้าทายใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและสิ่งที่สำคัญค่ะประชาธิปไตยของประเทศไทยจะมีคุณภาพอย่างที่เราอยากจะให้เป็นจริงหรือไม่แล้วเราต้องทำอย่างไรพักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key ของเราจะมาช่วยไขคำตอบค่ะ
รัฐธรรมนูญของไทย มีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญและควรมีบ้าง สถาบันพระปกเกล้าร่วมกับนักวิชาการได้ทำการศึกษาหลักการและองค์ประกอบสำคัญที่พึงมีในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทั้ง สิบสาม เรื่อง หนึ่ง รูปแบบของรัฐและระบบการปกครอง สอง พระราชสถานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์ สาม สิทธิและเสรีภาพ สี่ แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ห้า พรรคการเมืองกับการเลือกตั้ง หก คณะรัฐมนตรี เจ็ด บทบัญญัติภายใต้รัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องศาล แปด องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ เก้า การปกครองส่วนท้องถิ่น สิบ การควบคุมตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ สิบเอ็ด การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สิบสอง รัฐสภา สิบสาม โครงสร้างรัฐธรรมนูญและกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญ เราไปร่วมอ่านและรับฟังข้อมูลได้ที่เว็บไซต์หรือสแกน คิว อาร์ Code กันนะครับ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญกันครับ
เอาละค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเรานั่งอยู่กับ The Key ของเราแล้วค่ะดร.ถวิลวดีบุรีกุลในฐานะผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้าค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะไหนๆก็เป็นเทปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วอีกรอบนึงอยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยฉายภาพรวมการเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เราได้รับทราบกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ
โอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เผชิญเผชิญกับสิ่งที่ท้าทายเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมเศรษฐกิจการเมือง เพราะว่าเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากแล้วก็แต่เราเริ่มเปิดประเทศคราวนี้ก็รู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาก็ดีนิดหน่อยฮะดีขึ้นนี่คือสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องการเมืองเนี่ยก็ยังไม่มั่นคงเพราะว่าสภาเราประชุมได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็เป็นประเด็นที่ทำให้กฎหมายบางฉบับเนี่ยก็ยังต้องรออยู่อะไรเงี้ยนะคะอีกอีกเยอะพอสมควรแล้วเราก็
เยอะมากค่ะตอนนี้อ่า ค่ะ
ลุ้นกับว่าเอ๊ะสภาเราจะเปิดประชุมได้ไหมแล้วก็หลายเรื่องที่ประชาชนอยากจะเห็นมันก็เลยยังไม่ได้เกิดแล้วก็ชะลอไปแล้วก็เรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะมีการตั้ง รัฐมนตรีใหม่มีรัฐมนตรีออกหรือว่าเรื่องของการเคลื่อนย้ายของนักการเมืองกันนี่ก็เป็นสถานการณ์การเมืองแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีแรงผลักดันจากภายนอกเนี่ยที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการประชุมต่างๆที่เราเป็น เจ้าภาพเอเปกหรือว่าประชุมภายนอกนะมันเกิดขึ้นใกล้เคียงกันมากในช่วงเวลาเดียวกันคือขอบยี่สิบเจ็ดเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่อง
ค่ะ
สภาวะโลกร้อนเนี่ยนะคะแล้วก็การประชุม
ค่ะ เอเปก
เอเปกของบ้านเราแล้วก็การประชุม จี ยี่สิบ
ค่ะ
ที่อินโดนีเซียให้เห็นว่าเออทิศทางของโลกเนี่ยมันจะเริ่มมาทางนี้แล้วประเทศไทยเนี่ยควรจะปรับตัวยังไงแต่ว่าเราก็ยังมองไม่เห็นนะว่าจะไปทางไหนแล้วประชาชนก็ยังมึนงงกับสถานการณ์ต่างๆในประเทศไทยมากเลยแล้วก็รวมทั้งเรื่องของธุรกิจสีเทาที่เปิดเผยขึ้นมาแล้วก็เรื่องนโยบายใหม่ๆที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเอ๊ะเรายังเป็นคนไทยอยู่ไหมหรือเราเราเราควรจะเปิดประเทศไหมเราควรเรื่องเรื่องแม้กระทั่งเรื่องทรัพย์สินเรื่องที่ดินอะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็เป็นเป็นประเด็นที่ทำให้ประชาชนเอ่อยังต้องเฝ้ารอว่า เอ๊ะแล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมีรัฐบาลใหม่เนี่ยเขาจะจัดการเรื่องพวกนี้ยังไง
ค่ะอาจารย์คะ มันมีหลายเรื่องมากอย่างที่เราคุยกันถ้าหยิบดึงมาเฉพาะเพียงแค่เรื่องที่ส่งผลกระทบกับประชาธิปไตยของประเทศไทยมีอะไรบ้างอาจารย์
โอ้ความจริงประชาธิปไตยมันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เลือกตั้งอย่างเดียวแต่ว่าประชาธิปไตยมันมีเชิงกระบวนการกับสาระกระบวนการเรื่องของการเลือกตั้งการมีส่วนร่วมนะคะทั้งทางตรงทางอ้อมแล้วก็เรื่องของสาระประชาธิปไตยก็คือเรื่องของเอ่อการเคารพสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วก็เรื่องของการมีธรรมาภิบาลการยึดมั่นในหลักนิติธรรมคุณธรรมอันนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะใส่ใจกับสาระของประชาธิปไตยเพราะมันจะทำให้ประชาธิปไตยเราเดินหน้าไปได้รวดเร็ว
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
คราวนี้ เรื่องนี้ที่ควรจะใส่ใจคือเรื่องของธรรมาภิบาลคือการแก้ปัญหาการทุจริตและคอร์รัปชัน
อ่า
ในภาคส่วนต่างๆซึ่งน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วมันจะเพราะว่าถ้ามีการทุจริตมันทำให้เกิดปัญหาและความเหลื่อมล้ำมากขึ้นนะฮะแทนที่จะไปแก้ปัญหาให้กับคนที่เขาไม่มีหรือคนยากจนหรือคนเปราะบางเนี่ยมันไปไม่ถึง
นั่นหมายถึงว่าที่อาจารย์บอกไว้เรื่องประชาธิปไตยมีทั้งกระบวนการและสาระแต่เท่าที่อาจารย์มองพัฒนาการเราเดินไม่ถึงไหนล่ะคะ
ก็ในระดับหนึ่งในเรื่องของสาระก็คือเรื่องของ ความพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการทุจริตการทำงานขององค์กรอิสระที่เข้ามาตรวจสอบเนี่ยก็เริ่มมีตอนนี้เราเริ่มเห็นผลจากการตรวจสอบซึ่งซึ่งการเปิดเผยเนี่ยกลับมาจากภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่ช่วยกันเอาสิ่งที่อยู่ใต้พรมเนี่ยขึ้นมาสู่สื่อแล้วทำให้คนสนใจแล้วตอนนี้ภาครัฐก็จะเข้าไปสนใจนั่นเองก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ภาคประชาชนเนี่ยก็อยากที่จะเข้ามามีบทบาทในการบริหารงานตรงนี้หรือมาติดตามตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐมากขึ้น
ค่ะแต่ว่าการเลือกตั้ง ถึงแม้จะไม่ใช่ทั้งหมดก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญกับระบอบประชาธิปไตยเราคาดหวังปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งกันละยังไม่แน่นะจะเป็นเมื่อไหร่แต่อาจารย์คิดว่าการเลือกตั้งในปีหน้าครั้งหน้าจะเป็นทางออกให้กับประเทศไทยได้จริงไหมคะ
ดิฉันก็มีความคาดหวังเพราะว่ามันก็เป็นวิถีประชาธิปไตยนะฮะเราต้องการผู้นำที่มาด้วยวิถีประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเลือกตั้งมีผู้แทนอันนั้นก็เป็นประชาธิปไตยแบบตัวแทนที่เขาจะได้ไปทำหน้าที่แทนเราในสภาไปทำหน้าที่กับกฎหมายดูดูกฎหมายแล้วก็ออกกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำยังไงถึงจะ มีตัวแทนของเราความคิดของเราเข้าไปอยู่ในสภานี่คือสิ่งที่สำคัญนั้นเราก็ต้องเลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายที่สอดคล้องกับเราแล้วก็ผู้สมัครที่ มีความตั้งใจที่จะไปเดินหน้านโยบายเหล่านั้นแล้วก็มีสำนึกรับผิดชอบต่อประชาชนที่เลือกเขาทั้งผู้สมัครในระบบเขตหรือในบัญชีรายชื่อเพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ที่พรรคการเมืองจะต้องไปสรรหาผู้สมัครที่มีความเหมาะสมแล้วเป็นนิมิตหมายที่ดีเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยประชาชนมาลง
ค่ะ
คะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ย เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแล้วก็มีเทรนด์แนวโน้มของการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสูงขึ้นแล้วเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยคือผู้หญิงมาเลือกตั้งมากกว่าผู้ชายนะคะคือเอ่อต้องต้องพูดได้ว่าผู้หญิง
ค่ะ
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ชาย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเราก็พบว่าผู้หญิงในบรรดาเฉพาะผู้หญิงร้อยคนเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาหย่อนบัตร
อืม
ในบรรดาผู้ชายร้อยคนเนี่ย เจ็ดสิบสาม คนมาหย่อนบัตร
ค่ะ
จะเห็นว่าผู้หญิงสนใจการเมืองมากขึ้นแต่สิ่งที่ท้าทายมากขึ้นก็คือโอกาสที่ผู้หญิงจะเข้าสู่การเมืองไปเป็นผู้แทนของของประชาชนเนี่ยน้อยมากคือน้อยกว่าโอกาสของผู้ชายเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะนั่นหมายถึงการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ใช่ค่ะที่ผ่านมา
ค่ะอาจารย์แต่ว่า อนาคต เราสามารถกำหนดประเทศได้จากการเลือกตั้งได้จริงเหรอคะอาจารย์
ก็ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากประชาชนต้องช่วยกันแล้วก็ภาคส่วนต่างๆต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่า พรรคการเมืองไหนจะได้เป็นรัฐบาลและพรรคการเมืองนั้นมีการเดินหน้าประเทศไทยอย่างไรโดยนโยบายที่เขาจะทำเนี่ยเป็นไปเพื่อประโยชน์ของสาธารณชนหรือประโยชน์ส่วนตัวส่วนพวกส่วนพรรค
แต่ภาพที่เราเห็นยังไม่ค่อยมีการพูดถึงเรื่องของนโยบายของพรรคสักเท่าไหร่นะอาจารย์
เริ่มมีบ้างนะคะเริ่มมีบ้างแต่ว่าไม่ใช่เพียงลมปากว่าจะทำนู่นทำนี่แต่ต้องทำให้เป็นจริงอะไรเงี้ยนะคะแล้วที่สำคัญนโยบายนั้นเป็นนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการและความคาดหวังของประชาชนหรือไม่แล้วสอดคล้องกับแรงผลักดันจากภายนอกที่ประเทศไทยจะต้องเดินหน้าปรับเปลี่ยนคือไม่ใช่แค่นโยบายในบ้านแต่เราต้องมองว่านโยบายกับต่างประเทศจะทำยังไงประเทศไทยจะยืนอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรค พรรคที่เข้ามาเขาต้องมองไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะว่าเราจะเปิดประเทศไทยเราต้องการเงินที่นำเข้ามาแล้วสถานะประเทศไทยจะเป็นยังไงเศรษฐกิจข้างนอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อทุน ระบบทุนที่เข้ามาครอบงำเนี่ยเยอะมากแล้วการเมืองไม่สามารถจะจัดการกับทุนเหล่านี้ได้เพราะทุนนี้มีอำนาจเหนือการเมืองนี่คือที่สิ่งที่สำคัญทั้งทุนในประเทศและทุนต่างประเทศโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่จากต่างประเทศเนี่ยเขามี
ค่ะ
policy มีนโยบายและทำดำเนินการเช่นเรื่องของเอ่อ เอ ไอ โซเชียลมีเดียเทคโนโลยีเนี่ยเราไปจัดการอะไรไม่ได้แต่ว่ามันมีอิทธิพลต่อประเทศไทยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเตรียมการประเทศเราอย่างไรเราจะมีกฎหมายที่จะป้องกันอย่างไรหรือจะรองรับอย่างไรหรือแม้กระทั่งทุนในประเทศเนี่ยเพราะนโยบายบางอย่างมันไปเอื้อกับทุนทำให้กลุ่มทุนเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นแต่ว่าปัญหาหรือผลลัพธ์ผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นกับประชาชนกลุ่มเปราะบาง
ค่ะเอาจริงๆทุนไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ในประเทศนอกประเทศยังมีแบ่งสีของทุนอีกว่าทุนสีอะไรนะคะในขณะเดียวกันถ้าเกิดถามใจจริงๆอาจารย์คิดว่านโยบายแบบไหนที่ประชาชนต้องการ
ก็นโยบายที่ไปแก้ปัญหา สำหรับตัวเขาที่ตอนนี้นะคะเร่งด่วนก็คือแก้ปัญหาคนจนคนจนในที่นี้ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีเงิน
คือปากท้องต้องมาอันดับหนึ่ง
อ่าต้องต้องปากท้องคือความมั่นคงดังนั้นขอพูดว่าความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมนั่นหมายถึงความมั่นคงทางด้านรายได้ทางด้านการศึกษาเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็เรื่องของการเข้าถึงทรัพยากรการเข้าถึงโอกาสแล้วก็
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือขีดเส้นใต้ห้าเส้นคือ ต้องสามารถเข้าถึงโอกาสที่เปิดอยู่นั้นได้หรือสิทธิเสรีภาพที่เปิดอยู่นั้นได้ถึงเปิดอยู่แต่การเข้าถึงไม่เหมือนกันด้วยเขาเป็น ผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที หรือเป็นเด็กเป็นผู้สูงวัยเป็นคนพิการอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้การเข้าถึงก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องมีนโยบายที่เฉพาะเพื่อเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้สามารถเข้าถึงการบริการสาธารณะนั้นได้
ค่ะอาจารย์คะในเมื่อสถาบันพระปกเกล้าเป็นสถาบันวิชาการชั้นนำของประเทศเลยนะคะเราเชื่อว่าอาจารย์มีข้อมูลการจัดเก็บการศึกษาการวิจัยเกี่ยวกับประชาธิปไตยเยอะมากนอกเหนือจากเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับการเลือกตั้งผู้หญิงตื่นตัวมากขึ้นแต่ว่าโอกาสในการที่จะก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญเป็นผู้นำยังไม่สูงอย่างที่เราอยากจะให้เป็นยังมีข้อมูลอะไรอีกที่น่าสนใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยแล้วเราอยากจะบอกอยากจะให้เห็นความสำคัญตรงนี้จะได้แก้ไขปัญหากันได้อย่างตรงจุด
ก็คือเรื่องของสถาบันการเมืองคือเอ่อมันมีทั้งสถาบันที่เป็นสถาบันในวิถีประชาธิปไตยคือทั้งรัฐสภารัฐบาลนะคะฝ่ายบริหารฝ่ายฝ่ายตุลาการสามอำนาจแล้วก็มีองค์กรอิสระเนี่ยจะต้องมีความ สง่างามแล้วก็ประชาชนเชื่อมั่นได้ไว้วางใจได้ที่จะให้ทำงานนี่คือสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็เรื่องของภาค พลเมืองและภาคประชาสังคมซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยประชาธิปไตยจะต้องครอบคลุมการทำงานขององค์กรเหล่านี้ทั้งหมดจะต้องมีการตรวจสอบถ่วงดุลกันได้ที่ผ่านมาก็คือเราไม่สามารถที่จะเห็นสถาบันเหล่านี้ตรวจสอบกันเองได้ซึ่งคำว่าธรรมาภิบาลจึงมีความหมายเพราะว่าเราพบว่าประชาชนเริ่มขาดความเชื่อมั่นในผู้ที่จะมาเป็น ผู้แทนของเขาหรือจะทำหน้าที่ในรัฐบาลมากขึ้นตลอดแล้วแล้วไอ้ความเชื่อมั่นเนี่ยมันลดลดลดลงนั้นจะทำอย่างไรที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนี่คือสิ่งที่ท้าทายนักการเมืองที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในโอกาสต่อไป
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกที่คุยกันกับท่านอาจารย์ถวิลวดีนะคะอย่างที่บอกกันไว้ว่าว่าเราจำเป็นที่จะต้องสร้างความมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศชาติในขณะเดียวกันผู้บริหารประเทศก็จะต้องสร้างความไว้วางใจให้ประชาชนเชื่อมั่นในการทำหน้าที่แต่จะทำได้อย่างไรพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่จะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เจ็ดค่ะเพื่อที่จะลุ้นรับกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าเพียงแค่ตอบคำถามเข้ามาว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้าตรงกับปีนักษัตรใดคะระหว่างข้อหนึ่งปีเถาะหรือปีกระต่ายหรือข้อสองปีระกาหรือปีไก่ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เจ็ดนะคะเรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราค่ะดร.ถวิลวดีบุรีกุลในฐานะผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้าพร้อมกับคำถามที่จะให้ท่านอาจารย์ช่วยอันล็อกนะคะเริ่มต้นเมื่อสักครู่นี้ทิ้งค้างกันไว้ประชาชนขาดความเชื่อมั่น เชื่อใจไว้วางใจเพราะฉะนั้นจะสร้างยังไงดีล่ะคะอาจารย์
คือความเชื่อมั่นและไว้วางใจเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะตัวประชาชนกันเองนะคะแต่ว่าประชาชนต่อคนภายนอกบุคคลภายนอกซึ่งตอนนี้ไอ้คำว่าความไว้วางใจทางสังคมก็ลดต่ำลง
ค่ะ ค่ะ
คือเชื่อมั่นกันและกันก็น้อยลงเชื่อมั่นเพื่อนบ้านก็น้อยลงเชื่อมั่นองค์กรต่างๆทั้งของรัฐนะคะแล้วก็ของภาคส่วนต่างๆแม้กระทั่ง เอ็น จี โอ อะไรพวกนี้แล้วก็สื่อเสอเอ่อความเชื่อมั่นลดลงหมดเลย
เกิดคำถามขึ้นเยอะมาก
แล้วก็ ค่ะแล้วก็องค์กรที่น่าจะได้รับความเชื่อมั่นสูงก็ลดต่ำลงมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าคอรอมอรัฐสภาอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างที่ทำให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ได้รับความยากลำบากนะคะก็คาดหวังแล้วก็อาจจะไม่ได้ดังหวังทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นจะทำได้อย่างไรก็คือเราเราก็รอว่า ในปีกระต่ายทองเนี่ย
ค่ะ
นะคะจะมี ใครที่จะมาเสริมสร้างพลังให้กับประชาชน ประชาชนต้องการพลังค่ะเปิดพื้นที่ให้มีส่วนร่วมแล้วก็ที่สำคัญคือ เยาวชนเพราะว่าเราพบว่า
ค่ะ
คนที่รู้สึกไม่ค่อยพอใจมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม สิบแปดถึงยี่สิบห้า ที่จะมาหย่อนบัตรในคราวนี้แหละนะคะเขามองเขารอเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยต้องมีการสื่อสารเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการสื่อสารสาธารณะสู่กลุ่มเฉพาะแล้วเปิดพื้นที่ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมเป็นหุ้นส่วนกันสร้างพลังทุกภาคส่วนสร้างความสามัคคีและคำว่า inclusiveness คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นจะต้องมี
อืม
policy มีมาตรการกลไกเฉพาะที่เข้ากับกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนกลุ่มผู้พิการกลุ่ม แอล จี บี ที กลุ่มผู้หญิงเหล่านี้สำคัญค่ะแล้วก็ ในประเด็นที่มีความขัดแย้งเพราะตอนนี้มันมีความขัดแย้งแบ่งขั้วอยู่นะฮะแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งจากการจัดสรรทรัพยากร
ค่ะ
รัฐก็ควรจะหันมามองเรื่องพวกนี้เพื่อที่จะสร้างความไว้วางใจแล้วก็หลายประเด็นที่ประชาชนเฝ้ารอเรื่องของการแก้ปัญหาความมั่นคงทางเศรษฐกิจรายได้เนี่ยแล้วก็ ในในชุมชนที่สำคัญคือประชาธิปไตยชุมชนต้องเปิดคือฐานรากของประชาธิปไตยเริ่มต้นจากชุมชนนะคะก็เปิดโอกาสให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีบทบาทแล้วก็กระจายอำนาจให้กับพื้นที่ผู้ปกครองท้องที่ผู้ปกครองท้องถิ่นต้องทำงานร่วมกันแล้วก็ที่เรามีข้อมูล
ค่ะ
ที พี แมป ก็คือเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับความยากจนที่มีการจัดทำฐานข้อมูลขนาดใหญ่ต้องเอามาใช้ประโยชน์ให้เป็นจริงเพื่อที่จะเจาะลึกแล้วแก้ปัญหาไปยังพื้นที่ได้เหมือนประเทศจีนเลยแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราต้องทำวัคซีนค่ะ
ค่ะ
วัคซีนทางสังคมคือให้สังคมเราชุมชนเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในตัว
ค่ะ
โดยไม่ต้องรอรัฐเข้ามาช่วยแต่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เพราะบางชุมชนก็เข้มแข็งในช่วงโควิดเขาเขาดูแลตัวเองได้แต่บางสังคมต้องรอเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงถึงจะสร้างวัคซีนตัวนี้
ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูตั้งแต่อดีตปัจจุบันแล้วมองไปอนาคตทิศทางการเมืองไทยในปีกระต่ายทองอาจารย์คิดว่าจะเป็นอย่างไร
ในเมื่อเป็นกระต่ายทองก็ต้องเอ่อแสงสว่างนั้น
ต้องสดใสสวยงามนะ
ค่ะเราเราต้องให้กำลังใจกันและกันแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันเพื่อที่จะนำประเทศไทยไปสู่สังคมที่สันติสุขค่ะเพราะว่าเรา
ค่ะ
ต้องมองไปข้างหน้าแต่ว่าเราก็ไม่ลืมอดีต
ค่ะ
เราต้องดูประวัติศาสตร์ว่าเกิดขึ้นอะไรนั่นเป็นสิ่งที่ประสบการณ์เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็อยากจะเห็นแบบนั้นแต่เขาขาดประสบการณ์เราต้องไปเสริมต้องทำงานด้วยกันกับคนรุ่นใหม่ที่
อ่า
พยายามที่อยากจะเข้ามาช่วยเยอะ
ค่ะ
เราต้องเอาเขาเข้ามาช่วยฮะแล้วก็คนที่พร้อมและมีประสิทธิภาพทางการเมืองสูงที่สุดคือกลุ่ม ยี่สิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้พร้อมที่จะช่วยประเทศไทยเขาถือว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้คนรุ่นนี้กำลังเป็นพลังและทำงานเริ่มทำงานเรียนจบปริญญาตรีปุ๊บปริญญาโทปุ๊บเขาทำงานอยู่แล้วเขาเชื่อว่าเขามีศักยภาพ แต่เรามีอะไรให้เขาทำหรือยัง
ค่ะ
เราเปิดพื้นที่ให้เขาทำหรือยัง
เพราะฉะนั้นทุกเจนต้องประสานความร่วมมือกันแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประชาธิปไตยในต่างประเทศกับประชาธิปไตยในประเทศไทยล่ะคะอาจารย์มีอะไรอีกบ้างที่เราต้องเสริมพลเมืองของเรา
คือเรื่องของ การเปิดพื้นที่นั่นแหละค่ะเพราะว่าเราเรียนรู้จากต่างประเทศเยอะด้วยสูตรสื่อโซเชียลเนี่ยค่ะการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้องเที่ยงตรงทันการพอเพียงเข้าใจได้ง่ายไม่มีค่าใช้จ่ายมาเป็นอุปสรรคนะข้อมูลข่าวสารสาธารณะข้อมูลข่าวข่าวสารที่รัฐพึงจะให้กับประชาชนน่ะ
ใช่ ค่ะ
คือไม่ต้องให้ประชาชนไปขวนขวายหาเองอะไรเงี้ยอันเนี้ยแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่ารัฐกำลังทำอะไรโดยเฉพาะเรื่องของโครงการนโยบายแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจ
ค่ะ
การเปิดโอกาสให้มีส่วนในการตัดสินใจในการจัดสรรทรัพยากรงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ย สำคัญมากเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยต้องทำเรื่องนี้หรือชุมชนมีโครงการของรัฐตำบลมั่นมั่นคงมั่งคั่งอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะน่าจะจุดเริ่มจากตำบลก็น่าจะดีค่ะ
ค่ะอาจารย์แต่เอาเข้าจริงๆนะ ข้อมูลที่รัฐเปิดเผยก็ยังคงเป็นที่คลางแคลงใจของประชาชนที่รับข้อมูลอีกนั่นแหละว่า
อืม
จริงเหรอมีคำถามเกิดขึ้นหลายอย่างมันก็เลยจะวนกลับไปอีกเรื่องความไว้วางใจเชื่อใจ
ค่ะก็ต้องข้อมูลเนี้ยความจริงประชาชนหลายคนเก่งนะเก่งกว่ารัฐในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยสุดท้ายเลยไม่รู้ข้อมูลของใครจริงข้อมูลของใครไม่จริงเพราะฉะนั้นต้องมีการบริหารจัดการข้อมูลในเรื่องของเอ่อการข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
dysfunction <laughs> disinformation อะไรอย่างเงี้ยข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอะไรพวกนี้เพราะเพราะตอนนี้นี่เป็นปัญหาในเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อ่า
ออนไลน์สื่อออนไลน์อะไรโซเชียลข้อมูลนี้ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็เป็นการทำให้บางคนเสียชื่อเสียงก็ด้วยการข้อมูลการมีข้อมูลแบบนี้แล้วข้อมูลที่ผิดๆเนี่ยมันทำให้เกิดการขับเคลื่อนสังคมที่ผิดพลาดได้
ค่ะ ค่ะ
งั้นตรงนี้รัฐก็ต้องเข้าไปควบคุมมากขึ้นนะ
ทิ้งท้ายแล้วกัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ละพรุ่งนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายทองอาจารย์อยากจะฝากบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ก็อยากจะอวยพร <laughs> อวยพรปีใหม่ในนามของสถาบันพระปกเกล้าเรานะคะ
ค่ะ
เราก็อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วสองกว่าสองทศวรรษของสถาบันพระปกเกล้าก็พยายามที่จะมุ่งมั่นในการส่งเสริมประชาธิปไตยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ช่วยกันเดินหน้าประเทศไทยก้าวไปด้วยกันเพื่อที่จะนำประเทศไทยเราสู่สังคมที่สันติสุขเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่างสันติสุขและสถาพร
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกันการเมืองของไทยหลังจากนี้ต่อไปผู้นำประเทศจะมีส่วนร่วมในการช่วยทำให้พี่น้องประชาชนมีพลังสร้างพลังให้ประชาชนในการขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนการเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมกับการขับเคลื่อนประชาธิปไตยให้เป็นประชาธิปไตยที่มีคุณภาพจะเดินหน้ากันอย่างไรคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีหน้าปีที่แปดแล้วเพราะฉะนั้นเนื้อหาสาระยังคงเข้มข้นมากขึ้นอย่างแน่นอนเกาะติดทุกประเด็นทางการเมืองและสังคมไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศไปกับเราตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้สำหรับช่วงนี้ท่านอาจารย์ถวิลวดีและดิฉันณัชชาวีรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ